ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ดานี่อายุ หกสิบสาม แล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นวุ้นในตาเสื่อมมาได้ เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะหมอเขาก็บอกว่าวุ้นในตาเสื่อมอ่ะใครเป็นอ่ะไม่มีโอกาสหายตลอดชีวิตเลย
อืม
มีอย่างเดียวคือการไปยิงแสงทุกหกเดือน
อืม ค่ะ
ยิงมากี่ปีก็เพียงแต่ชะลอให้ไม่เป็นมากขึ้น
อืม
แต่ถ้าเราไม่ดูแลรักษาด้านอาหารกับการสุขภาพดวงตาก็จะเป็นมากขึ้นว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อมประมาณห้าปี พอปีที่หกไปหาหมอก็บอกว่าเป็นต้อกระจกเริ่มเป็นได้ประมาณ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ หมอบอกว่าไม่ต้องห่วง สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี่ธรรมดามาก
ค่ะ
เอ่อ ไม่ต้องทำอะไร
อืม
รอให้มันสุกอย่างเดียวแล้วค่อยมาผ่ามาลอก
ค่ะ
ก็ถามหมอว่าถ้าผ่ากับลอกมีโอกาสหายไหม เขาบอกว่าก็ไม่มีทาง เพราะว่าถ้าผ่ากับนี่แล้วแต่ดวง
ค่ะ
บางคนผ่าแล้วมองไม่เห็น
อืม ค่ะ
ตาบอดเลยก็มี
ค่ะ แล้วมารู้จักผลิตภัณฑ์ได้ยังไงคะ
จน ผ่าแล้วก็พอดีมาเจอเพื่อน เขาบอกว่ามีอาหารเสริมตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
ถ้ากินแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม
เราเอ่อต้อกระจกเนี่ยมันจะค่อยๆลอกออกมาทีละนิด เราฟังแล้ว
อืม
ไม่ผ่าแล้วมันจะลอกได้ยังไง แต่เราก็ต้องยอมเชื่อเขา เขาก็เลยแนะนำตัวนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ
ดีคอนแทค
มีคอนแทคตัวนี้นะคะ
ค่ะ ตัวตัวนี้
ตัวนี้นะคะ
ค่ะ เขาแนะนำดีคอนแทคค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าให้กินน่ะ เช้าเม็ดเย็นเม็ดดูก่อนว่าเป็นไง
ค่ะ
ความที่เราอยากหายเร็ว เราเลยแอบกินเช้าสองเย็นสอง
อืม
อยากให้หายไวๆ
อ๋อ
เพราะเราไม่อยากผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
แล้ววุ้นในตาเสริมเราก็อยากเอาไอ้เส้นนั้นหายไปสักที เราก็เลยกินเช้าสองเย็นสองหลังอาหาร
อืม ค่ะ
ปรากฏว่ากินไปได้แค่ห้าวันเองนะคะ
ค่ะ
รู้สึกเลยค่ะ ไอ้ตรงเป็นเส้นน่ะมันยังอยู่ แต่ไอ้ตรงเม็ดเล็กๆอ่ะที่เยอะๆๆๆอ่ะมันจางลงไปเยอะเลย
อืม
มองอะไรเนี่ยชัดขึ้นเยอะ
ค่ะ
แล้วไอ้หมอกขาวๆของต้อกระจกมันก็รู้สึกใสขึ้นน่ะทำให้เราคืออ่านหนังสือดูทีวีไม่ต้องใส่แว่นเลยอ่ะ
อืม โอ้ สุดยอดมาก
แล้วสิ่งที่ที่ตามมาอีกอย่างนึงที่งงก็คือ เราเคยเปิดทีวีน้องๆเขาบอกว่าเปิดเสียงดัง เราก็ฟังแล้วไม่ดัง
อืม
เพราะน้ำหูสองข้างไม่เท่า แต่พอมากินตัวดีคอนแทคมันกลับทำให้เราฟังชัดขึ้นด้วย
โอ
ตอนนี้เปิ้ดทีวีต้องหลีเสียงเบาลงไปสอง สอง step
โอ้นอกจากช่วยเรื่องสายตา
เป็นตัวแถมมาเด้อ
แล้วยังช่วยเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันอีก
ใช่ ใช่
อุ้ยสุดยอดมาก
แล้วเพื่อนเลยบอกถ้าอยากให้หายไวขึ้น แล้วก็เพราะตัวนี้มันมันดูแลเราแล้วจะให้ฟื้นฟูรักษาให้ดีขึ้น
ค่ะ อืม
ให้เรากินตัวอะลูไทม์กับโกเลจิน เพราะตัวนี้จะไปรักษาเส้นประสาท
ค่ะ อ่าแล้วอเลอไทยนี่ทานยังไงคะ
อันนี้จะทานเช้าหนึ่งก่อนนอนหนึ่งค่ะส่วนส่วนโกเลจินก็เช้าหนึ่งก่อนนอนหนึ่ง
อืม ค่ะแล้วตัวโคลลาเจน
เขาบอกว่าเรากินก่อนนอนอ่ะ
โอ้โห
มันจะ
ค่ะ
ตอนเรานอนมันจะปรับให้เรานอนหลับลึกสบายพอตื่นแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออเราจะสดชื่น แล้วความจำเราจะไปฟื้นฟูความจำเรา
ค่ะ
ที่เรากินดีคอนแทคแล้วได้ผล
อืม ค่ะ
เราเลยยอมเชื่อเขาต่อ
อืม แล้วทานแล้วทานมาเนี่ยหลังจากเอ่อได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วนะคะมีความประทับใจนะคะ
ค่ะ
อยากจะให้คะแนนเท่าไหร่ดีคะ ถ้าคะแนนให้มาสิบคะแนน
โอ้โห ให้สิบไปเลยค่ะ เพราะว่าประทับใจมาก
ค่ะ
เพราะหนึ่งเราไม่ต้องผ่าตัดแล้ว
ค่ะ อย่างนี้ต้องลองนะคะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา
ดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ที่ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิล และไคลท็อกซาติน ที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนักและเพ่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม